สวัสดีครับผู้นิยมพระเครื่องทุกท่านครับ วันนี้ผมบก.หนูนุ้ยเมืองลุง จะมาแบ่งปันความรู้ เกี่ยวกับ การพิจารณาเล่นหา เหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุง ปี 2519 บล็อกจีวรจุดหลังผดหรือบล็อกประสบการณ์นั่นเองนะครับที่มาก็มาจาก เหตุการณ์ที่มี คนร้ายใช้อาวุธปืน M16 นะครับ กราดยิง ท่านนักการเมืองท้องถิ่นท่านหนึ่งนะครับซึ่งปรากฏว่า กระสุน ไม่เข้า เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ มี ก็แต่รอยฟกช้ำ นะครับ ที่โดนกระสุนนะครับ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของ เหรียญบล็อกประสบการณ์นะครับที่เกิดขึ้น นะครับนี่ครับ อภินิหารระทึกขวัญกระสุน M16 สาดใส่ 21 นัดไม่ระคายผิว นายกเทศมนตรีมีเพียงเหรียญอาจารย์นำเหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือ เหตุการณ์ที่ปรากฏตามสื่อมวลชนนะครับที่ผ่านมาในอดีตนะครับ เหรียญอาจารย์นำปี 19 บล็อกจีวรจุดหลังผดหรือบล็อกประสบการณ์ นะครับ การแยก บล็อกก็สามารถแยกแยะได้ไม่ยากนะครับตามที่ผม เคยได้นำเสนอไป ในตอนที่แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับด้านหน้า ก็จะต้องดูก่อนว่าในริ้วจีวรนะครับมีจุดนูนขึ้นมา ที่เรียกว่าจีวรจุดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ นะจะมีเนื้อเกินขึ้นมาลักษณะเป็น จุดกลม ระหว่างร่องจีวรชายจีวรตรงนี้นะครับ อันนี้คือที่มาของคำว่าจีวรจุด นะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็ จะมีเม็ดผด นะครับ บริเวณ เกือบทั่วเหรียญนะครับแต่ว่าที่มี ผดเยอะๆก็จะได้แก่บริเวณตรง ตัวนักตรงนี้นะครับจะมีกลุ่ม ผดที่สามารถจะเห็นได้ชัด นะครับ ตำแหน่งนี้ถึงแม้ว่าเหรียญจะสึกไปแล้วก็จะสามารถที่จะเห็นร่องรอย นะครับผดตรงนี้อยู่ นะครับ แล้วก็ตัว ตามตัวอักขระต่างๆนะครับ ซึ่งบล็อกอื่นจะไม่มีนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีบริเวณนี้ นอกจากนั้นก็ ในบริเวณตรงกลางนะครับแถว ตามยันต่างๆเนี่ยก็จะมีเหมือนกันเป็นปลายนะครับเม็ดผด นะครับ แล้วก็ข้อสังเกตของบล็อกจีวรจุดหลังผดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตรงบริเวณ ตัว ยันตรงนี้นะครับที่เป็นกลมๆจะมีลักษณะเหมือน บี้แตกลงไปนะครับ ส่วนบล็อกอื่นนี่จะเรียบร้อยจะไม่มี ลักษณะแตกแบบนี้นะครับ ผมจะให้ดู ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่า มีความน่าสนใจในส่วนตรงส่วนไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้า นะครับ อันนี้เป็นภาพเก่าที่ผมได้ทำไว้หลายปีแล้วแต่ว่าก็ ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับอันที่เรียนแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าตาของท่านจะคมชัด นะครับ เม็ดตาเนี่ย เม็ดตาจะกลม นะครับแล้วก็นูนขึ้นมา ให้ดูในบริเวณต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้จดจำ นะครับเป็น วทางในการเล่นหาต่อไป ตรงที่รูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ครับถ้าสังเกตบล็อกจีวรจุดหลังผดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเจอจะมี เนื้อเกินเป็นติ่งอยู่ตรงนี้นะครับใน พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ ซึ่งบล็อกอื่นก็จะไม่มีเช่นเดียวกัน นะครับ นั้นถ้าเห็นสภาพใช้ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่า เห็น ตัวร่องรอยของติ่งในพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ตรงนี้ ก็ ค่อนข้างจะเป็น เหรียญแท้เลยครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นจุด ตำหนิที่ผมใช้พิจารณา ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ครับก็จะมีเม็ดผดใช่ไหมครับ ตรงยันตรงนี้จะบี้แบนนะครับ นี่ครับเม็ดผดในบริเวณต่างๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ตรงจุดที่ ใช้เป็นจุด ตายหรือจุด ที่ ใช้พิจารณาเก๊แท้นะครับ ได้ นี่นะครับ ครับ จุด ตัด จุดตายที่หนึ่งนะครับ ที่จะ แนะนำกันก็คือ ตรงบริเวณทอทหารตรงคำว่าพัทลุงนะครับ จะมีเส้นขีดลงมาอย่างนี้ครับเส้นขนแมวนานาเส้นขีด นะครับ อันนี้ก็ ใช้เป็นการพิจารณา เหรียญแท้ ในบล็อกจีวรจุดหลังผดได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในบล็อกอื่นๆจะไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดตายที่มาเล่าสู่มาบอกกันนะครับ ต่อไปนะครับจีวรจุด นะครับ จีวรจุดนี่เหรียญกี้ก็มีนะครับ แต่ว่าก็ใช้เป็นจุดพิจารณาประกอบ นะครับ ข้อสังเกตที่เลข2ไทยตรงนี้ฮะก็จะมีแบบ คล้ายๆเป็น บล็อกเริ่มแตกนะครับตรงนี้จะมีเนื้อเกิน ติ่งขึ้นมานะครับ ที่ตรงหัวเลข5ตรงนี้ตำแหน่งนี้จะเห็นว่า หัว ตรงม้วนหางของเลข5ตรงนี้ จะติดกับ ขอบเหรียญนะครับ ถ้าเป็นบล็อกอื่นจะไม่ติดนะครับตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาประกอบอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่เลข2กับเลข5นะครับ ต่อไปด้านหลังครับด้านหลังก็ได้เรียนแล้วว่าจะมี ด้านหลังนะครับ จะมีเม็ดผดเห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเห็นเม็ดผดนี่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วครับว่าเป็นบล็อกจีวรจุดหลังผดนะครับ แล้วก็มีติ่งเนื้อเกิดในพระจันทร์เสี้ยว นะครับ เหรียญบล็อกนี้นี่ค่อนข้างจะเล่นไม่ยากครับเพราะว่ามีจุดตำหนิจุดตายอยู่หลายจุดทีเดียวที่ นำมาประกอบกันเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ ตรงยันตรงนี้ครับจะบี้แบนนะครับ สังเกตได้ครับบล็อกอื่นจะไม่มีนะครับ ต่อไปครับ ตรงนี้ จะเป็นจุดตำหนิจุดตาย อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีเส้นขนแมวที่ ถ้าสังเกต นะครับจะมีลักษณะเหมือนเป็นเส้นลาก นะครับเป็นเส้นขนแมวลากจากบริเวณเส้นยันตรงนี้มาตรงที่อักขระ นะครับตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเส้นแบบคล้ายๆเป็นแนว ขนานกันคู่ขนานกันสองเส้นนะครับก็จะเฉียวๆมาทางนี้นะครับ บล็อกอื่นก็จะไม่มีเช่นเดียวกันนะครับเส้นขนแมวตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันจากตัวที่คล้ายๆตัวโมมานี้นะครับลงมาข้างล่างนี่ก็จะเป็นเส้นชัดเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าเหรียญสภาพใช้ก็บางทีเส้นพวกนี้ก็ยังมีอยู่ทำให้เราสามารถที่จะ พิจารณาเก๊แท้ได้นะครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นตัวอย่างเหรียญจีวรจุดหลังผด บล็อกประสบการณ์เช่นเดียวกันแต่ว่า จะเป็นบล็อกที่มีตัว โค้ดวสด้านหลัง นะครับ อันนี้ก็ไม่ดูก่อนนะครับด้านหน้าก็มีจีวรมีจุดนะครับ ตัวต่อทหารก็จะมีเส้น ขีดตรงนี้นะครับ เป็นบล็อกโค้ดวสนะครับ ซึ่ง ข้อมูลที่ผมศึกษามาก็วสนี้ก็คือจะเป็นห้างทองวิสรุต นะครับ ก็คือที่เหรียญที่ มีการ จองผ่านร้านทองวิสรุต นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับชื่อน่าจะเป็นวิสรุตนะครับ นี่ครับก็เห็นไหมครับก็จะมีเม็ดผดนะครับพระจันทร์เสี้ยวก็จะมีเนื้อเกินเหมือนกัน นะครับ ตัวยันก็จะมีแบนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเม็ดผดบริเวณนี้นะครับ นี่ครับโค้ดวสนะครับ นี่ครับหูเหรียญนะครับ เห็นว่าจะมี เนื้อปลิ้น มาทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรงรอบรูหู ของเหรียญนะครับจะมีเหมือนเป็นร่องนะครับเหมือนเป็นร่อง วิ่งผ่าน วิ่งรอบ รูหูเหรียญนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ใช้เป็นจุดพิจารณาเก๊แท้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเห็นร่องตรงนี้ก็ โอกาสแท้ก็จะค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้ทั้งบล็อกจีวรจุดหลังผดนะ บล็อกลาแตกบล็อกสายฝนก็เหมือนกันนะครับจะมีลักษณะเดียวกัน นะครับยกเว้นบล็อกหลายจุดที่หูเหรียญจะแตกต่างออกไปนะครับ นี่เป็นเหรียญสภาพใช้นะครับอีกเหรียญหนึ่งที่ยกตัวอย่างมาให้ดู เพื่อจะได้ ฝึกแยกแยะนะครับฝึกการพิจารณา แยกเหรียญบล็อกจีวรจุดหลังผดกันนะครับ นี่เป็นเหรียญสภาพใช้ก็จริงครับแต่ว่า มันมี บางจุด ยังเห็นตำหนิยังเห็นจุดตายที่เราสามารถที่จะแยกแยะเก๊แท้ได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ นี่ครับ ติ่งเนื้อเกินตรงบริเวณเสาศาลานะครับตรงนี้ต้องมีนะครับ ลักษณะ นะครับ ยื่นออกมาจากขอบเหรียญนะครับ แล้วก็มีลักษณะซ้อนกันเป็น2ชั้นนะครับถ้าสังเกตดีๆตรงนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆเป็นขนมชั้นนะครับ ซ้อนกันสองชั้นนะครับ เหรียญบางเหรียญก็จะ เห็นได้ชัดหน่อยนะครับบางเหรียญก็อาจจะถ้าสภาพใช้ก็อาจจะเห็น ไม่ค่อย ชัดเจนนะ แล้วก็นี่ครับที่เป็นจุดตายอีกอย่างหนึ่งที่ผมเล่นมาตลอดเลยก็คือว่าจะมีเส้นวิ่งในบริเวณขอบเหรียญ เส้นนี้ เส้นด้านในเห็นไหมครับ วิ่ง รอบขอบเหรียญเลยนะครับเส้นวิ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็มานะครับที่สังเกตได้ชัดเจนก็ตรงบริเวณตัวหมายอากาศคำว่าพัทลุงนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีเส้นวิ่ง เหมือนเป็นเส้นด้ายนะครับ วางอยู่ตรงนี้นะครับ นั้นบางเหรียญนี้ถ้าเห็น แค่ตรงนี้ครับแค่เห็นเส้นวิ่งตรงนี้ก็ จะ สามารถบอกเก๊แท้ได้เลยครับนะครับค่อนข้างจะ 90% ถึง 100% เลยทีเดียว นะครับเท่าที่ผมสังเกตมานะครับเพราะอื่นก็จะไม่มีเหรียญโดยเฉพาะเหรียญเก๊จะไม่มีเส้นนี้นะครับ ดูครับต่อไปครับนะครับเมตตานะครับกลมนูนนะครับชัดเจน ครับ จีวรจุดอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะว่าเห็นเป็นสภาพใช้ ก็หลายๆอย่างใช้เป็น ประกอบในการพิจารณานะครับยิ่งมีจุดตำหนิ ตรงกับ ที่แนวทางที่เล่นหามาเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างความมั่นใจว่าจะเป็นเหรียญแท้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ มีลักษณะของบล็อกแตกที่เลข2นะครับ แล้วก็หางเลข5เห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินนะครับติดกับขอบ เหรียญนะครับ ขณะนี้เป็นเหรียญสภาพใช้ก็ ยังสามารถเห็น จุดเก๊แท้ต่างๆได้ไม่ยากนะครับ ให้ดูเส้นวิ่งอีกด้านหนึ่งเส้นวิ่งข้างในนี่ครับเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็จะมีวิ่งมาเหมือนกันวิ่งผ่าน ตัวไม้โทตัวนะครับตัวแก้วนี่มากันนะครับ เหรียญแท้ต้องมีนะครับเส้นวิ่งนี้ เส้นลักษณะเหมือนเส้นด้ายวางอยู่เห็นไหมครับอย่างนี้จะชัดเจนมากเลยตรงบริเวณไม้อากาศคำว่าพัทลุงนะครับ ถ้าเห็นตรงนี้โอกาสแท้มีสูงเลยครับ นะครับสำหรับบล็อกจีวรจุดหลังผด นะครับ ต่อไปครับไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังอันดับแรกเลยก็คือหูเหรียญ นะครับเห็นไหมครับหูเหรียญมีปิ้นออกมาด้านหลังแล้วก็จะมีร่องนะครับลักษณะเหมือนคล้ายๆร่อง รอบรูหูเหรียญนะครับ เหรียญแท้ต้องมีแบบนี้นะครับ นี่ครับ มีเส้น เหมือนกับ มีเป็นสองชั้นนะครับที่ขอบเหรียญตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้เม็ดผดที่เกิดขึ้นบริเวณ ตัวอักขระต่างๆเห็นไหมครับ นะครับ บล็อกอื่นจะเรียบร้อยนะครับแต่บล็อกหลังผดเนี่ยจะมีผด ตามอักขระต่างๆนะครับ ตรง พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับมีเนื้อติ่งเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ตรง ยันนี้จะมีการบี้แบน นะครับ พิจารณาหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ เพื่อ ให้เรายิ่งมั่นใจยิ่งขึ้นว่าจะเป็นเหรียญแท้ ตรงนี้จะมีเส้นขนแมวถ้าก็ต้องส่องดูดีๆถ้าเป็นเหรียญสภาพใช้ก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับขนานกันตรงนี้ นะครับ นะครับอันนี้ก็ จะให้เห็นเป็นแต่ละจุดอันนี้คือติ่งเนื้อเกินที่บริเวณเสาศาลานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเส้น แนวเส้น อาจจะต้องตะแคงเหรียญนะครับถึงจะเห็นเส้นขนแมวที่ขนานกันตรงนี้นะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับพิจารณาจะเป็นเส้นวิ่งคู่ขนานสองเส้น นะครับ นี่ครับถ้าขยายเห็นไหมครับ เส้นขนแมวเนี่ยครับเนี่ยสองเส้นนี้ บล็อกนี้จะเห็นชัดเจนนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกอื่นแนวเส้นนี้จะไม่มีเส้นนี้ถ้าบล็อกลาแตกเส้นนี้จะเปลี่ยนไปอยู่ในแนวนี้นะครับ อยู่แนวทางนี้ วันนี้ ตอนนี้เราก็จะเน้นเรื่อง บล็อกจีวรจุดหลังผด อย่างเดียวนะครับ นี่ครับเส้นจะเป็นลักษณะเป็นแนวนี้นะครับลองส่องดูนะครับท่านที่มีเหรียญจริง นะครับหรืออาจจะมีรูป เหรียญที่มีความละเอียดสูงก็อาจจะขยายดูได้นะครับ นี่ก็เป็นจุดตายจุด จ่ายตังจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับจะยังมีเม็ดผดอยู่เลยขนาดเหรียญสภาพใช้ แล้วก็ตรงขอบดีนะครับ จะมีเหมือนเป็นสองชั้นอยู่เหมือนกันตอนนี้ นะครับซึ่งจะเห็นเส้นนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นเหรียญแท้แน่นอนนะครับ แต่เนื่องจากว่าเหรียญ ราคาหลายหมื่นนะครับเพราะนั้นเราก็อาจจำเป็นที่จะต้องพิจารณาจุดตาย หลายๆจุดประกอบกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้มากยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้เป็นลักษณะตัวตัดขอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเหรียญ เก๊เหรียญรุ่นใหม่ๆตัวตัดนี่ นะครับจะมีความ เรียบร้อยมากกว่าตัวตัดสมัยก่อนนะครับ ตัวตัดเนี่ยฟันจะถี่นะครับถ้าเป็นเหรียญเก๊นะครับ อันนี้เป็นเหรียญแท้ก็เห็นไหมครับ ฟันตัวตัดจะหยาบ นะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ นะครับจดจำลักษณะตัวตัดแบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวตัดบางทีถ้าเหรียญอยู่ในกรอบเราก็ไม่สามารถพิจารณาได้เพราะนั้น ก็การพิจารณาก็ควรจะใช้จุด ตายหรือจุดตำหนิที่ผมได้ แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วมาประกอบกันทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ครับ นะครับท่านจะเห็นนะครับชัดเจนนะครับ ตรงนี้จะบี้แบนนะครับและนี่ก็จะมีเส้นก็จะยังมีเม็ดผดอยู่นะครับ อันนี้เห็นอีกสภาพใช้ที่แบบว่าพิจารณายาก แต่ว่าถ้าเป็นจีวรจุดหลังผดเนี่ย ก็จะมีบางจุดที่เราสามารถที่จะใช้พิจารณายังใช้พิจารณาเก๊แท้ได้อยู่นะครับ อย่างเหรียญนี้นะครับลองดูนะครับ ตรงเสาศาลานะครับมีติ่งออกมานะฮะ มีติ่งออกมาจากขอบเหรียญนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะ มีแนวโน้มแท้สูงนะครับ นะค แล้วเห็นไหมครับมีเส้นวิ่งตรงบริเวณนี้เห็นไหมเส้นวิ่ง นะครับ บนแหวนอากาศนะครับ นี่ครับก็เพิ่มความแท้อีกจุดนะครับตรงนี้ นะครับถ้ามีเส้นวิ่งตรงนี้ก็ รอบเหรียญตรงนี้ก็ เชื่อขนมกินได้นะครับ ส่วนด้านล่างจีวรจุดอาจจะมองไม่เห็นแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญ ได้สภาพ สึกไปเยอะนะครับอาจจะน่าจะโดนแช่น้ำหรือยังไงนะครับเหรียญนี้ นะครับ แต่จุดตายนะครับเราเห็นนะครับ2จุด ที่ผ่านนะครับก็คือติ่งที่เสาศาลากับ เส้นวิ่งที่บนแหวนอากาศ นะครับเห็น2จุดนี้ก็ ซื้อได้นะครับจบได้นะครับ แต่เพื่อความมั่นใจ ให้ 100% นะครับลองดูด้านหลังนะครับ หูเหรียญ เป็นร่องไหมนะครับเห็นไหมมีเป็น นะครับมีเนื้อปลิ้นออกมาแล้วก็มีร่องเห็นไหมครับยิ่ง เพิ่มความมั่นใจเหรียญแท้อีกนะครับเกิน 200% แล้วครับอย่างนี้เกิน 100% แล้วครับ นะครับ เห็น3จุดนี้ก็ ซื้อได้ครับ ส่วนอื่นก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจครับนะครับตรงบริเวณขอบเหรียญมีเนื้อ มีเป็นลักษณะเป็น2ชั้นตรงนี้นะครับ ในตรง พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอาจจะมองไม่เห็นเนื้อเกินแล้วนะครับเพราะเป็นถึงสภาพใช้แต่ว่าร่องรอยของ ยันที่บี้แบนเห็นไหมครับตรงนี้ยังมีนะครับมัน ร่องรอยการบี้แบนของยันนะครับ เม็ดผดอาจจะมองไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันเหรียญ นะครับสึกไปเยอะนะครับ เพราะนั้นเหรียญนี้ก็ซื้อได้เลยครับ นะครับแท้แน่นอน นะครับ นี่ดูขอบตัดอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นทุกองค์ประกอบรวมกันเนี่ยจะทำให้เรามั่นใจ นะครับว่าได้เหรียญแท้แน่นอนนะครับ ครับผมก็ ขอเอามาให้ดูอีกสักเหรียญหนึ่งครับเหรียญนี้จะค่อนข้างที่จะดูง่ายมากๆแล้วก็ มี ผู้มีความคมชัดนะครับ อันดับแรกก่อนครับเห็นไหมครับเนื้อเกินติ่งตรงเสาศาลา นะครับ นี่ครับที่ผมบอกแล้วว่าติ่งตรงนี้จะมีลักษณะเหมือนเป็นชั้น วางซ้อนกันอยู่2ชั้นนะครับเห็นไหมครับนี่จะมีชั้นบนอยู่แล้วมีชั้นล่างนะครับ เห็นแค่นี้ครับซื้อได้เลยครับ นะครับ ถ้ามองเห็นแค่นี้ซื้อได้เลยครับแท้แน่นอนนะครับ ส่วนอื่นเป็นตัวประกอบเพิ่มเข้ามานะครับ ดูเส้นวิ่งนะครับชัดเจนนะครับ เส้นวิ่งบนพอพานนี่ชัดเจนนะมากครับนี่ครับ นี่ครับรีบซื้อแล้วครับ ไปครับ ดูบริเวณด้านล่าง ด้านล่างจีวรมีจุดนะครับก็จะเห็น นะครับเห็นนูนขึ้นมานะครับตรงนี้มีจุดนะครับ หางเลข5ติดขอบเหรียญนะครับ ตรงนี้เลข2มี เกิดการแตกขึ้นมานะครับ ครับด้านหน้า แต่มีนิดนึงก็คือตรงที่หน้าเลข1ตรงนี้ก็จะมีเส้นคล้ายๆเส้นแตกเหมือนกันนะครับเพิ่มเข้ามาแต่ตรงนี้จะเห็นในเหรียญที่สภาพ สวยๆนะครับเหรียญสภาพใช้อาจจะไม่มองไม่เห็น นะครับ นี่ครับดวงตา ในตาของท่านนะครับจดจำให้ดีนะครับ แค่เห็นบางจุดเนี่ยท่านก็สามารถที่จะฟันธงเก๊แท้ได้แล้วนะครับ ส่วนด้านหลัง อันดับแรกดูหูเหรียญครับ หูเหรียญ มีปลิ้นออกมาแล้วก็มีร่องเห็นไหมครับ มีร่องรอบ นะครับมีร่องอย่างนี้ นะครับซื้อได้แล้วครับ ถ้าเห็นอย่างนี้ ครับ เม็ดผดเห็นไหมครับ เม็ดผดชัดเจนนะครับ ติ่งในประจันครึ่งเสี้ยวนะครับ อย่างนี้ชัวร์ 1,000,000% ครับซื้อ ครับนี่ครับเห็นไหมครับเม็ดผดในบริเวณ ในร่องยันก็ยังมีอยู่นะครับนี่ครับ ยิ่งผดเยอะ ยิ่ง นิยมครับ ส่วนนี่ครับเส้น ขนแมวนะครับเห็นไหมครับมีเส้นวิ่งตรงนี้ครับเส้นวิ่งลงมาตรงนี้ และตรงนี้ก็จะมีเส้นหนึ่งเป็นขนานกันอยู่นะครับ นี่ครับ พิจารณาไม่ยากครับสำหรับบล็อกจีวรจุดหลังผด นะครับ นี่ครับ เห็น สวยๆชัดๆนะครับก็จะง่ายต่อการพิจารณา นะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้นิยมพระเครื่องครับ วันนี้ก็ ผมก็ได้นำจุดตำหนิจุดสังเกตต่างๆของเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุง ปี 19บล็อกจีวรจุดหลังผดหรือบล็อกประสบการณ์ มาแลกเปลี่ยน เรียนรู้กันนะครับก็ หวังว่าข้อมูลและความรู้ต่างๆที่ผมได้แบ่งปัน คงจะมีประโยชน์กับ นักสะสม นักนิยมพระเครื่อง สายใต้หรือสายอาจารย์นำวัดดอนศาลาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โปรดติดตาม ตอนต่อไปว่าจะมี เหรียญหรือพระเครื่องสายเขาอ้อหรือสายจังหวัดพัทลุง รุ่นไหนมานำเสนอแบ่งปันข้อมูลกันอีกนะครับ นี้ผมบก.หนุ่มนุ้ยเมืองลุง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ รับชม วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ